สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูปอยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่หก วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาพัฒนาความรู้กันก่อน การหา การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนี่ยเด็กๆดูนะคะ จากรูป ให้เขียนแสดงความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้อย่างไร เด็กๆดูนะคะ มีน้ำอยู่ทั้งหมดสามแพ็ค แพ็คละกี่ขวดคะ แพ็คละกี่ขวด
แพ็คละหกขวดครับ
สามสี่ อ่าแพ็คละหกขวด
หกขวดค่ะ
ดังนั้น จะได้ความสัมพันธ์การคูณคือสามคูณหกเท่ากับสิบแปด
สิบแปด
ถูกไหมคะสามแพ็คคูณกับสมาชิกในแต่ละแพ็คคือหกสามคูณหกเท่ากับสิบแปด สิบแปดหารด้วยสามก็จะเท่ากับ
หกครับ
ห้า
หก และสิบแปดหารด้วยหกก็จะเท่ากับสามนั่นเอง
สาม
ค่ะ สามารถหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารได้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูกันต่อสิบหกหารด้วยสองเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไร ด้วยสอง
สองหารด้วย
เราก็ต้องมาคิดก่อนว่าสิบหกหารด้วยสองเท่ากับ
สอง
เท่าไหร่ เราเวลาเราหาผลหารเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าสองคูณกับจำนวนใดเท่ากับสิบหก
แปด แปด
ใช่ไหมคะ สองคูณกับจำนวนใดเท่ากับสิบหก เราก็จะหาผลลัพธ์โดยการท่องสูตรคูณ สองคูณกับ แปดเท่ากับสิบหกดังนั้นนะคะสองคูณแปดเท่ากับสิบหกก็จะได้ว่าสิบหกหารด้วยสองเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะสามสิบหารด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เด็กๆดูนะคะ ห้าคูณกับจำนวนใดเท่ากับสามสิบเราก็ต้องมาท่องสูตรคูณห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้า
ห้าสามสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่ ห้าห้า
ยี่สิบห้าห้าหก
หก
สามสิบ
สามสิบ
สิบค่ะ
ดังนั้นนะคะเด็กๆดูนะคะห้าคูณหกเท่ากับสามสิบจะได้ว่าสามสิบหารด้วยห้าเท่ากับ หกนั่นเอง
หก
ค่ะ เราจะหาผลหารนะคะสามารถทำได้โดยนำจำนวน มาคูณกับตัวหารนะคะแล้วจะได้ผลคูณเท่ากับตัวตั้งเราจะตรวจสอบนะคะนี่นะคะผลหารคูณตัวหารจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ มาดูกันต่อในข้อที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดหารด้วยเก้า เอ๊ะ เก้าคูณกับจำนวนใดนะ เท่ากับยี่สิบเจ็ด พระสินเก้าคูณกับจำนวนใดเท่ากับยี่สิบเจ็ดคะ
เก้าคูณสามครับ
เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ ดังนั้นนะคะ ยี่สิบเจ็ดหารด้วยเก้าก็จะเท่ากับสามนั่นเองค่ะ
สาม
ในข้อที่สอง สี่สิบแปดหารด้วยหก หกคูณกับจำนวนใดเท่ากับสี่สิบแปด อ่ะ หกคูณอะไรคะ แก้มหอม หกคูณกับแปดเท่ากับสี่สิบแปด ดังนั้นนะคะ สี่สิบแปดหารด้วยหกก็จะเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูนะคะ การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ยี่สิบสี่หารด้วยสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เวลาเราหาผลหารเราก็จะท่องสูตรคูณแม่สี่กัน สี่คูณอะไรเท่ากับยี่สิบสี่ สี่คูณกับ
สี่หกครับ
สี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่ ดังนั้นยี่สิบสี่หารด้วยสี่จะเท่ากับ
หก
หกนั่นเองค่ะ
ครับ
ในข้อที่หนึ่ง สี่สิบหารด้วยแปด ท่องสูตรคูณแม่แปด แปดคูณกับจำนวนใดเท่ากับสี่สิบคะ
ห้า
หกคูณห้าครับ
แปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบก็ใส่เลขห้าลงไป ในข้อที่สอง ยี่สิบเจ็ดหารด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่คะ
เก้าครับ
สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ดใช่ไหมวาเลน ใช่ไหมลูก อ่า ต่อไปในข้อที่สาม เจ็ดหารด้วยเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ ต้นหอม เจ็ดหารด้วยเจ็ด เจ็ดหารด้วยเจ็ดเท่ากับ
สี่สิบเก้าค่ะ
ผิดนะคะ เจ็ดหารด้วยเจ็ด แสดงว่าเราต้องท่องสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ดคูณกับจำนวนใดเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ น้องเฟรม ในข้อที่สี่ สามสิบหกหารด้วยหก สามสิบหกหารด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหกนั่นเองค่ะ
หกครับ
หกคูณหกเท่ากับสามสิบหกนะคะ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อที่ห้า กันนภัทรค่ะ สี่สิบห้าหารด้วยเก้า เก้าคูณกับจำนวนใดเท่ากับสี่สิบห้าคะ เก้าคูณกับ ห้านั่นเองใช่แล้วค่ะเก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า
ห้าครับ
ห้าหารด้วยห้า ชัดธิดาห้าหารด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าคูณกับจำนวนใดเท่ากับห้า
หนึ่งค่ะ
เท่ากับ
หนึ่งค่ะ
เท่ากับหนึ่งนะคะห้าหารด้วยห้าจะเท่ากับหนึ่ง มิเกลห้าหารด้วยหนึ่งจะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับห้านะคะ อ่าดูนะคะ
ยาเร็วอีกแล้ว
ต่อไปค่ะ สิบแปดหารด้วยหนึ่ง สิบแปดหารด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบแปดครับ
กุสตาฟสิบแปดหารด้วยหนึ่งเท่ากับ
แปดครับ
สิบแปด ใช่แล้วค่ะสังเกตนะคะจำนวนใดที่หารด้วยหนึ่งจะได้ผลหารเท่ากับตัวมันเอง ใช่ไหมคะ จำนวนเดียวกันหารกันผลหารที่ได้จะเท่ากับหนึ่งนี่นะคะห้าหารด้วยห้าก็จะเท่ากับหนึ่งจำนวนเดียวกันหารด้วยหารจำนวนเดียวกันเนี่ยจะได้เท่ากับหนึ่งเสมอแต่ถ้า จำนวนใดที่หารด้วยหนึ่งก็จะเท่ากับตัวมันเองนะคะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ อ่าใครที่ยังไม่ได้เปิดกล้องนะคะเปิดกล้องด้วยนะคะอ่า พี โอ สองทับสามค่ะข้อที่หนึ่ง สิบสี่หารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่คะ ท่องแม่สองค่ะสองคูณจำนวนใดเท่ากับสิบสี่
เจ็ดค่ะ
สองเจ็ดสิบสี่ข้อที่สองนะดนค่ะ ยี่สิบสี่หารด้วยสามเราต้องหาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่สาม อ่ะสามคูณกับจำนวนใดเท่ากับยี่สิบสี่คะ
แปดครับ สาม
สามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่เก่งมากค่ะข้อที่สามนะคะถามแก้มหอมค่ะ สามสิบสองหารด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
เท่ากับแปดนะคะต่อไปถามเอมิค่ะยี่สิบห้าหารด้วยห้า ยี่สิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
เท่ากับห้าเก่งมากค่ะข้อที่ห้าถามชิวชิวเก้าหารด้วยเก้า จำนวนเดียวกันหารด้วยจำนวนเดียวกันผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับ
หนึ่งครับ
เท่ากับหนึ่งครับนะคะ ต่อไปถามกิตติเดชค่ะเจ็ดหารด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งครับ
ถ้าเป็นเจ็ดหารด้วยหนึ่งจำนวนใดที่หารด้วยหนึ่งจะเท่ากับจำนวนนั้นๆนะคะ
เจ็ด
ตอบเท่าไหร่คะ
เจ็ด เจ็ดครับ
ตอบเท่ากับเจ็ดนะคะหนึ่งคูณเจ็ดเท่ากับเจ็ดนะคะ อ่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนี่ยจะต้องหาจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหารแล้วผลคูณเท่ากับตัวตั้ง นะคะ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า กันค่ะ
หกจุดสี่หกจุดห้า
ทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า นะคะ การหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ เล่มนี้นะคะ แบบฝึกหัด
มัน
รายวิชาคณิตศาสตร์สสวทนะคะ
ค้าง แล้วมี
เล่มสองนะคะ เด็กๆ เปิดไปที่หน้า สิบเอ็ดถึงสิบสามนะคะ วันนี้ อ่ะมาดูกันต่อในหน้า
ผม
สิบเอ็ด
ทำห้าสิบสอง
ให้เด็กๆหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ข้อที่หนึ่ง แปดหารด้วยสอง แปดหารด้วยสองเราจะหาผลลัพธ์โดยการท่องสูตรคูณแม่สองค่ะ สองคูณกับจำนวนใดเท่ากับแปด สองคูณกับจำนวนใดเท่ากับแปดคะ
เออ
สองหนึ่งสองสองสอง
ครับ สี่ครับ สี่
สี่ สองสามหก สองสี่
สองสี่แปดครับ
แปด ดังนั้นนะคะ จำนวนที่เราคูณแล้วเท่ากับแปดก็คือสี่นั่นเองค่ะ ดังนั้นแปดหารด้วยสองเท่ากับสี่ ในข้อที่สอง สิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับเท่าไร เราก็จะหาผล คูณ หรือหาผลหารจากประโยคที่เขาให้มาเนี่ย หรือจากโจทย์ที่เขาให้มานะคะ เรียกอย่างก็คือประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง สิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะหาได้โดยการท่องสูตรคูณแม่ห้า เราก็ท่องไปห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้า
ห้าครับสิบห้า
ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราต้องการหาหรือผลหารที่เราต้องการหานั่นก็คือ สามนั่นเอง ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า เราใช้ความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะต้องใส่เลขสามลงไป นะคะ ต่อไปนะคะมาดูกันต่อในข้อที่สาม เด็กๆเขียนลงไปด้วยนะคะ ยี่สิบหารด้วยสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สี่คูณกับจำนวนใดนะเท่ากับยี่สิบ เราก็จะท่องสูตรคูณพร้อมกันค่ะ
ห้าครับห้า
สี่หนึ่งสี่
ห้าครับ
สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้า ยี่สิบ
ยี่สิบครับ
ดังนั้นคำตอบที่เราต้องการก็คือเลขห้านั่นเองค่ะ ค่ะ เขียนลงไปนะคะในข้อที่สาม ข้อที่สี่ สี่สิบแปดหารด้วยแปด หาผลลัพธ์ได้โดยนำแปดมาคูณกับจำนวนใดแล้วผลลัพธ์เป็นสี่สิบแปด ท่องสูตรคูณแม่แปดพร้อมๆกันค่ะ
แปดคูณหกครับ
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสอง
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามสิบสี่แปดสี่สองสองแปด
แปดห้าสี่สิบแปดหก
สี่สิบ สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบ
แปด
แปด
แปด ดังนั้นแปดคูณหกเท่ากับสี่สิบแปด จะได้ว่าสี่สิบแปดหารด้วยแปดเท่ากับหกนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อในข้อที่สองนะคะ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ สิบแปดหารด้วยเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เก้าคูณกับจำนวนใดคะ เท่ากับสิบแปด เก้าหนึ่งเก้าเก้าสอง
สองครับ สิบแปด
สิบแปด ดังนั้นสิบแปดหารด้วยเก้าก็จะเท่ากับ
สองครับ
สอง ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เฟาซี ยี่สิบสี่หารด้วยหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หกคูณกับจำนวนใดคะ เท่ากับยี่สิบสี่ หกคูณกับจำนวนใดนะเท่ากับยี่สิบสี่
หกคูณสี่ครับ
หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ ดังนั้นนะคะ ยี่สิบสี่หารด้วยหกก็จะเท่ากับสี่ค่ะ อ่ะ เด็กๆเขียนลงไปนะคะ ต่อไปณัฐธิดาค่ะ สามสิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ห้าคูณกับจำนวนใดคะ เท่ากับสามสิบห้า ห้าคูณกับ
เจ็ดค่ะ
ห้าคูณกับเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ดังนั้นสามสิบห้าหารด้วยห้าก็จะเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะ เอวา ห้าสิบหกหารด้วยเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เจ็ดคูณกับจำนวนใดเท่ากับห้าสิบหกคะ เจ็ดคูณกับแปดนะคะ เจ็ดคูณกับแปดเท่ากับห้าสิบหก ดังนั้นห้าสิบหกหารด้วยเจ็ดก็จะเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ
ว่าท่องสูคูณอยู่ ว่าท่อง
ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้านะคะ กันนภัทรค่ะ ยี่สิบสี่หารด้วยแปดเท่ากับเท่าไร แปดคูณกับจำนวนใดคะเท่ากับยี่สิบสี่
สี่ เลขแปด
สามค่ะ
แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่
สาม
เอ็ม เอ็ม ดังนั้นยี่สิบสี่หารด้วยแปดเท่ากับเท่าไรคะ
สามครับ
ค่ะ
เท่ากับสามครับ มัน
เท่ากับสามนะคะ
ไม่มันไม่ค่อย เมาส์มันไม่ค่อยเสถียร
อ่ามาดูกัน มาดูกันต่อในข้อที่สามนะคะ หาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดหารด้วยสามนะคะ เราก็จะมาหาผลหารโดยการท่องสูตรคูณ สามคูณกับจำนวนใดเท่ากับยี่สิบเอ็ดคะ
เจ็ดครับ
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ
เจ็ดค่ะ
ในข้อที่สอง สิบหกหารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่คะ
แปดครับ
เท่ากับแปดอ่าเด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ในข้อที่สามเดี๋ยวจะเรียกถามครูวิทย์สามสิบหารด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่คะ
ห้าครับ
เท่ากับห้านะคะ ทีทวัฒน์น้องทีมค่ะ สิบสี่หารด้วยเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ ท่องแม่เจ็ดลูก เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
สองครับ
ค่ะ
เท่ากับสองนะคะ ต่อไปน้องมีนค่ะ สี่สิบหารด้วยห้า เราท่องสูตรคูณแม่ห้านะคะ น้องมีนห้าคูณจำนวนใดเท่ากับสี่สิบคะ ห้าคูณกับจำนวนใดเท่ากับสี่สิบคะ
แปดค่ะ
อ่าห้าคูณแปดเท่ากับสี่สิบนะคะ ต่อไปน้องเกล้าค่ะ สามสิบหกหารด้วยสี่ สามสิบหกหารด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ
สามสิบหกหารด้วยสี่เท่ากับเก้าครับ
เท่ากับเก้านะคะ อ่า เก่งมากเลย ผ่านไปแล้วหกข้อนะคะ เด็กๆเขียนทันไหมลูก
ทันครับ
นิชาเขียนเสร็จไหมคะ อ่า ต่อไปมาดูกันต่อนะคะ ในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบนะสุดท้ายแล้วนะคะ เก้าหารด้วยหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าหารด้วยหนึ่ง
เก้าครับ
เก้าค่ะ
อ่าจำนวนใดที่หารด้วยหนึ่งย่อมเท่ากับจำนวนนั้น ใช่ไหมคะ กันนภัสเก้าหารด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับเก้านะคะ เอ๊แต่มันต่างกันที่ข้อแปดชรินทิพย์แปดหารด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่คะ แปดหารด้วยแปดจำนวนใดที่หารด้วยตัวมันเองจะย่อมเท่ากับ ตึ๊ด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 
หนึ่งครับ
เท่ากับหนึ่งเสมอค่ะ ไม่ศูนย์นะคะจำนวนใดที่หารด้วยตัวมันเองจะเท่ากับหนึ่งเสมอ อ่ะเขียนนะ ต่อไปวริศราค่ะ ห้าสิบหกหารด้วยแปด ท่องสูตรคูณแม่แปดนี่มีให้ดูอยู่ด้านล่าง เอ๊ะแปดคูณอะไรนะ เท่ากับห้าสิบหก แปดคูณอะไรนะ เท่ากับห้าสิบหก
หกคูณเจ็ดค่ะ
แปดเจ็ดครับแปดคูณเจ็ดครับ
แปดคูณเจ็ดเท่ากับห้าสิบหก ข้อเก้าไตเติ้ลตอบอะไรลูก ตอบเจ็ดนะคะ แปดคูณเจ็ดเท่ากับห้าสิบหก ถูกไหมคะ ต่อไปในข้อที่สิบ เจ็ดสิบสองหารด้วยเก้า เจ็ดสิบสองหารด้วยเก้าค่ะ เก้าคูณจำนวนใดเท่ากับเจ็ดสิบสอง
แปดค่ะ
เก้าคูณแปดเท่ากับเจ็ดสิบสอง ดังนั้นข้อนี้ตอบแปดนั่นเองค่ะ เขียนเสร็จไหมคะ เสร็จแล้วสำหรับวันนี้เนาะ ก็ฝากเด็กๆไปทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนในวันนี้ด้วยนะคะ เรื่องความสัมพันธ์การคูณและการหารนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ